せーの、でもそうなんじゃダメ、もうそうなんじゃほら、心は進化するよ、もっともっと。もっとも。
ตอนที่ 5 เส้นทแยงมุมของรูปสี่เหลี่ยม สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ ก่อนที่เราจะขึ้นในเรื่องของเส้นทแยงมุมของรูปสี่เหลี่ยมนะ เดี๋ยวครูจะเฉลยการบ้านนะครับ จากครั้งที่แล้ว นั่นก็คือแบบฝึกหัด 9.4 ในหน้าที่ 61 นะครับ ให้เราเนี่ยสร้างรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากตามข้อกำหนด พร้อมระบุชนิดของรูปสี่เหลี่ยมมุมฉาก โดยกำหนดให้ช่องสี่เหลี่ยม 1 ช่องมีความยาวด้านละ1เซนติเมตรนะครับ ไปดูเฉลยข้อที่ 1 ครับ ข้อที่1นะครับ ให้เราสร้างรูปสี่เหลี่ยม CDEF ที่มีด้าน CD ยาวเท่ากับ3เซนติเมตรและด้าน DE ยาวเท่ากับ2เซนติเมตรนะครับ เงื่อนไขของเราก็คือเราจะต้องสร้างด้าน CD ก่อนนะครับ ให้มีความยาว3เซน และหลังจากนั้นก็ไปสร้างด้าน DE ครับ ให้มีความยาว2เซนติเมตรและด้านที่เหลือก็คือด้าน CF ก็จะต้องยาว2เซนติเมตรเพราะเป็นด้านตรงกันข้าม และด้าน FE ก็จะต้องยาว3เซนติเมตรนะครับ ดังนั้นรูปสี่เหลี่ยมในข้อที่1นะครับ ก็คือรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้านั่นเอง ที่มีด้านตรงข้ามยาวเท่ากัน มุมทั้ง4มุมเป็นมุมฉากนะครับ ต่อมามาดูเฉลยในข้อที่2นะครับ ให้เราได้สร้างรูปสี่เหลี่ยม DFGH ที่มีด้านยาวยาวกว่าด้านกว้าง3เซนติเมตรนะครับ โดยกำหนดให้ด้าน FG เป็นด้านกว้างนะครับ เงื่อนไขของเรานะครับบอกว่าให้มีด้านยาวยาวกว่าด้านกว้างนะครับ ขั้นตอนแรกเลยครับ เราจะต้องสร้างด้านกว้างก่อน เลือกเลยครับว่าด้านกว้างของนักเรียนจะสร้างความยาวกี่เซนนะครับ แต่ของครูครูจะสร้างด้านกว้าง FG เนี่ยให้ยาว2เซนติเมตร ดังนั้นเงื่อนไขที่บอกว่าด้านยาวยาวกว่าด้านกว้าง3เซน ดังนั้นด้านยาวจะต้องยาวเป็น5เซนติเมตรครับ เพราะ5ลบ2ได้เท่ากับ3ด้านยาวยาวกว่าด้านกว้าง3เซนนั่นเองครับ และด้านที่เหลือก็คือด้าน DH ก็จะต้องยาวเท่ากับ2เซนเพราะเป็นด้านตรงกันข้ามกันนะครับ และด้านล่างก็คือด้าน HG ก็จะต้องยาวเท่ากับ5เซนติเมตร ดังนั้นข้อที่2รูปสี่เหลี่ยม DFGH เป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับ ต่อมามาดูเฉลยในข้อที่ 3 ครับ ให้เราเนี่ยสร้างรูปสี่เหลี่ยม MNOP นะครับ ที่มีด้าน MN ยาวเท่ากับด้าน NO และด้าน OP ยาวเท่ากับ4เซนติเมตรนะครับ ข้อนี้นะครับเงื่อนไขบอกว่า MN ยาวเท่ากับ NO และด้าน OP ยาวเท่ากับ4เซนติเมตร หมายความว่ายังไง หมายความว่าด้านทั้ง3ด้านนี้จะมีความยาวเท่ากันก็คือ4เซนติเมตรนั่นเองครับ เราก็เลยมาสร้างด้าน MN ด้าน NO และ OP ยาวเท่ากับ4เซนติเมตร ดังนั้นด้านที่เหลือก็คือด้าน MP ก็จะต้องยาว4เซนติเมตรด้วยเช่นกันครับ ดังนั้นรูปสี่เหลี่ยม MNOP เป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสนั่นเอง ต่อมามาดูเฉลยในข้อที่ 4 นะครับ รูปสี่เหลี่ยม ASDF ที่มีความยาวด้านที่อยู่ติดกัน รวมกันได้5เซนติเมตร และมีด้าน AF เป็นด้านกว้างที่มีความยาว2เซนติเมตรครับ ให้เราไปสร้างด้านกว้างก่อนครับ ก็คือด้าน AF ที่มีความยาวเท่ากับ2เซนติเมตรครับ และไปดูเงื่อนไข บอกว่า ด้านที่อยู่ติดกันรวมกันได้5เซนติเมตร ดังนั้นด้านกว้างยาวไปแล้ว2ด้านยาวก็จะต้องยาว3เซนติเมตรครับ เอามารวมกันครับ ก็เท่ากับ5เซนติเมตรครับ ดังนั้นข้อที่ 4 ครับ รูปสี่เหลี่ยม ASDF เป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้านั่นเองครับ ต่อมาเฉลยในข้อที่ 5 ครับ รูปสี่เหลี่ยม HIJK ที่มีด้านที่อยู่ติดกัน ยาวไม่เท่ากันนะครับ ครูก็สร้างเลยครับ สร้างด้านยาวก่อน ก็คือด้าน HI เลือกความยาวเหมาะสมนะครับ ตามความชอบของนักเรียนเลยว่านักเรียนจะเลือกความยาวเท่าไหร่นะครับ แต่ในข้อนี้ครูจะเลือก6เซนนะครับ ด้านกว้างก็จะต้องสร้างให้ไม่เท่ากับด้านยาวนะครับ ครูก็เลยเลือกสร้าง3เซนติเมตรตรงตามเงื่อนไขครับ ที่บอกว่ามีด้านที่อยู่ติดกันยาวไม่เท่ากันนะครับ ดังนั้นรูปสี่เหลี่ยม HIJK เป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้านั่นเองครับ และเฉลยข้อสุดท้ายก็คือข้อที่ 6 ครับ รูปสี่เหลี่ยม PLOY เงื่อนไขครับ บอกว่ามีด้านที่อยู่ติดกันยาวเท่ากัน หมายความว่ายังไง หมายความว่าด้าน ที่ติดกันเนี่ย ความยาวจะต้องมีความยาวเท่ากัน ดังนั้นนักเรียนสร้างเลยครับ เลือกความยาวที่เหมาะสมนะครับ แต่ในข้อนี้ครูจะเลือกความยาวด้านเท่ากับ3เซนติเมตรนะครับ ครูก็สร้างเลยครับ ด้านที่อยู่ติดกันยาวเท่ากัน ดังนั้นด้านที่เหลือก็จะต้องยาวเท่ากับ3เซนติเมตร สรุปเลยครับว่ารูปสี่เหลี่ยมในข้อที่ 6 เป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสนั่นเองครับ จบไปแล้วนะครับสำหรับเฉลยการบ้านของสัปดาห์ที่แล้วนะ ต่อมามาดูเนื้อหาที่เราจะเรียนในวันนี้นะครับ ก็จะเป็นเรื่องของเส้นทแยงมุมของรูปสี่เหลี่ยมนะครับ เส้นทแยงมุมของรูปสี่เหลี่ยมก็คือ ส่วนของเส้นตรงนะครับ ที่เราลากจากจุด ยอดมุมจุดหนึ่งไปยังจุดยอดมุมอีกจุดหนึ่งนั่นเองนะครับ โดยส่วนของเส้นตรงนี้ จะต้องไม่ใช่ด้านของรูปสี่เหลี่ยมนะครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างจากรูปภาพในรูปนี้กันเลยนะครับ จากรูปครูมีรูปสี่เหลี่ยมสทยวอยู่นะครับ เราจะสร้างเส้นทแยงมุมอย่างไรนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ จากรูปเราจะเห็นได้ว่า รูปสี่เหลี่ยมสทยวมีมุมทั้ง4มุมนะครับ ก็คือมุมสมุมท มุมยและมุมมนะครับ การสร้างเส้นทแยงมุมก็คือลากจากมุมมุมหนึ่งไปยังอีกมุมหนึ่งได้แก่เส้นทแยงมุมมทนะครับ ดังนั้นอีกเส้นหนึ่งก็คือเส้นทแยงมุมสทนั่นเองครับ เพราะเส้นทแยงมุมจะต้องลากจากจุดยอดมุมจากจุดหนึ่งไปยังจุดยอดมุมอีกจุดหนึ่งนั่นเอง แต่นะครับ เส้นมวเส้นสีฟ้านะครับ เส้นนี้จะไม่เป็นเส้นทแยงมุมของรูปสี่เหลี่ยม เพราะว่าจุดวอแหวนเนี่ยจุดวอนะครับ ไม่ใช่จุดยอดมุมของรูปสี่เหลี่ยมสทยมนั่นเองนะครับ ข้อนี้รูปนี้ จะมีเส้นทแยงมุมได้เพียง2เส้นเท่านั้นนะครับ เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่าง อีกสัก2ข้อนะครับ เพื่อความเข้าใจของนักเรียน นะครับ ตัวอย่างนะครับในข้อที่ 1 ให้เราเติมคำตอบ จากรูปภาพนะครับ ให้เราสังเกตนะครับว่า รูปสี่เหลี่ยม YOKE เนี่ยมีเส้นทแยงมุมได้แก่เส้นทแยงมุมเส้นใดบ้างนะครับ จากรูปเนี่ยนักเรียนจะเห็นว่า เส้นทแยงมุมจริงๆของรูปสี่เหลี่ยม YOKE นั่นก็คือ ส่วนของเส้นตรง YK นะครับ และส่วนของเส้นตรง EO นั่นเองครับ เพราะเป็นการลากจากจุดยอดมุมจากจุดหนึ่งไปยังจุดยอดมุมอีกจุดหนึ่งนั่นเองครับ ตอบได้เลยนะครับ ต่อมาตัวอย่างที่2ครับ ให้เราเนี่ยลากเส้นทแยงมุม ทุกเส้นของรูปสี่เหลี่ยมกชพรนะครับ นักเรียนก็ต้องสังเกตรูปสี่เหลี่ยมกชพร นะครับจะเห็นจุดยอดมุม ทั้ง4มุมนะครับแล้วเราก็เริ่มลากเส้นทแยงมุมได้เลยครับ เส้นที่1ก็คือเส้นกพ เส้นที่2ก็คือเส้นชรนั่นเองครับ ดังนั้นเส้นทแยงมุมของรูปสี่เหลี่ยมกชพรได้แก่ ส่วนของเส้นตรงกพและส่วนของเส้นตรงชรนั่นเองครับ จบไปแล้วนะครับสำหรับตัวอย่างทั้ง2ข้อเดี๋ยวเรามาดูการบ้านของเรากันนะครับ การบ้านของเรานะครับเป็นแบบฝึกหัดในหน้าที่63ให้เราเนี่ยสร้างรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากจากเส้นทแยงมุมที่กำหนดให้ พร้อมระบุชนิดของรูปสี่เหลี่ยมนะครับ การบ้านทำลงในหนังสือแบบฝึกคณิตเล่ม2นะครับ การบ้านมีด้วยกัน3ข้อนะ อย่าลืมส่งให้ถูกอัลบั้มด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
せーの、でもそうなんじゃダメ、もうそうなんじゃほら、心は進化するよ、もっともっと。もっとも。